สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
ฟูค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่องนูกู
นูน่า
วันนี้เราก็กลับมากับคอนเทนต์ reaction ซึ่งดูจากสีเสื้อก็รู้แล้วว่าจะเป็นวงไหนไปไม่ได้ ก็เป็นวงที่เรา
จริงๆแล้วอะไม่เหมือนนะซีซั่นเนี่ยก็คือไม่ใช่
ก็อนุเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปโลกไปเองคิดเองเออใช่
อุปโลกไปเองว่าใช่เพราะว่าก็คือหมดเสื้อจะใส่แล้วกับวงนี้นะคะ เพราะว่า react เยอะมาก
เออ ตอนนี้เสื้อผ้าก็คือจะเป็นสีฟ้าหมดแล้วในตู้
จริงกับวง Treasure
อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งในความภาคภูมิใจของการเป็นทูเมไทยของเรานะ
จริง ทุกคนอาจจะได้เห็นไปแล้วนะคะ ว่าเราอะลงคลิปว่าเราอะไปงาน
ไปใช่ใช่
จี ดีเอ Golden Disc Award กันมา แล้ววันนี้ก็คือน้องวง Treasure นะคะ เขามี ที เอ็ม ไอ เป็นเหมือนแบบคลิป vlog เบื้องหลังของน้องเขาที่น้องเขามางานเนี้ย เราก็จะมาดูกัน ว่าน้องเขามาไทยน้องเขาไปทำอะไรบ้าง
ไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ
ไปดู
ตื่นเต้นนะ เพราะว่ากูยังไม่ได้ดูจริงๆจังๆสวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฮยองไลน์เขาหล่อจังอะครับ
โอ้ยจริงจังจริงจัง
잘하고 오겠습니다, 여러분. 파이팅!
น่ารัก
ห้อยติ่ง
หน้าสดมาก
คนจิตใจดีเท่านั้น เอ้ยพี่คน
안녕, Treasure. 안녕하세요, Treasure입니다.
สองตอนกลางคืน ดึกดื่นค่ำคืน
โอ้จองอูเสื้อดำอีกแล้ว
그래, 이거 마지막에 있잖아. 우리
อือหือ มาคงร้อนใช่ไหมลูก
ร้อนแหละ
파이팅!
ไอ้จริง
พักกีกับกางเกงสีสีสดๆของเขา
재 혁이랑 도영이랑 내일 골드 무대가 있기 전에 밥을 먹고 좀 돌아다녀
สวนลุมไหม
ใช่ใช่เนี่ยน้องไปกินเขาบอกว่าน้องกินข้าวนี่ไง
보러 나왔 습니다.
เออ
หมูโรยอง เมนูที่คนเกาหลีชื่นชอบ
คือใครแนะนำร้านมาอยากรู้
네, 맛있 대 요.
คือเพราะว่ารถตู้เขาพามาเลยเนาะ
เหมือนร้านเนี้ยก็เหมือนศิลปินเกาหลีคนอื่นก็ไปเหมือนกัน
ก็คือมีชื่อเสียงล่ำลือในหมู่ไอดอลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ บี ไอ บี ไอ
ว้าว
제 스타일이에요. 어, 맛있다니까?
น้องกินไก่ทอดสองจานเลยนะ
어떤 공원에 왔 는데 여기 악어가 있대요.
เขาบอกว่าที่นี่มีจระเข้ว่าสั้น มันไม่ใช่จระเข้
악 어는 안 보입 니다.
มันไม่ใช่จระเข้
ลูก
มันคือตั๋วเฮีย
렐라자이.
ผมไม่กลัวหรอก
렐라자이. 어, 뭐 있을 것 같은데?
เสื้อพี่ซอกสวยจัง
อย่าให้เห็นวิ่งนะ
오! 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 오!
จระเข้
오! 여러분 봤습니다. 악어인지 모르겠지만 뭘 봤어요, 일단 지금.
ไม่ใช่
야,
น้องไม่เคยเห็น
푸마 아니냐, 푸마?
ฟูมาก
우와. 냥아! 보여줘. 냥이 컨트롤 해 줘,냥이 컨 트 롤.
ที่บ้านน้องไม่มีแมวจรจัดไงที่นี่ก็คือแบบมหาศาล
오, 오, 오! 야, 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 야.
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อีนี่ก็คือสวยไม่ไหว
จริง มีบุญได้เข้ากล้องน้อง
여러분들도 휴양하러 오시고 싶으실 때 방콕, 자국,
อืม
타일랜드 추천드릴게요.
น้องก็ทนไหวได้ไงอ่ะแล้วเราเราก็รอนะใส่แมสด้วยเดินด้วยใส่หมวกอีกต่างหาก
호텔에 있는 헬스장을 빌리게 되었는데요.
โอ้เป็นไงล่ะ
그래서 오랜만에 운동을 한번 하고 있습니다.
คงไม่มีลูกค้าคนอื่นใช่ไหม
อืมน้องบอกว่าเช่าไว้เลย อืมโตะแบบญี่ปุ่นมาก <laughs> หนู
손목이 미소가 지금 부러뜨리기라 해요.
นี่ตัวจริงตัวจริง
เสื้อ oversize ของจริงไง
ตัวจี๊ด
อืมน่ารักอ๋อเช่าไว้ซ้อมเต้น
แล้ววงอื่นอ่ะ
เขาอยู่คนละโรงแรมเปล่า
หรอ
อืม
ไม่ใช่ว่า จี ดี เอ เขาแบบจัดโรงแรมไว้ให้เหรอ
เท่จังเลยอ่ะ
อันเนี้ยคิดว่า
ทำเหมือนทำทำเหมือนไม่เคยดูแบบไม่เคยดูการแสดงแต่แบบอุ้ยน้องเท่จังเลยงง
อันเนี้ยคิดว่าแบบน่าจะเช่าออกกำลังกายแหละแต่มีพื้นที่น้องก็ซ้อมหน่อยอะไรเงี้ย
เขาคิดไว้หมดแล้วเปล่า
하나, 둘, 셋.
อ่ะเหมือนไม่เคยไปอีกเช่นกัน
มาไปมา
อืมอืมโอ้ยน่าสด
เฮ้ย
ก่อนเซ็ตผมก็คือแบบอื้อหือฉันก็ยังรักโยชิมากที่สุดนะอย่ามาใส่ความคนนั้นน่ารัก
심장 소리 들리시나요?
อืม
เฮ้ยหัวใจเต้นเสียงหัวใจเต้น
โอ้ยพี่เจปาร์คโอ้ยพี่เจปาร์คค่ะ
하는 거 아니야? 여기 서 있어야 돼.
อืมโยชิเซ็ตผมตรงนี้คือดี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 
โอ้ยพี่เจปากอ่ะไว้เท่มาก
โยชิน่ารักมีเจปาร์คบอกคุณพ่อไม่ไหวแดดดีมาก
좋습니다.
โยชิเซ็ตผมตรงนี้คือดือ
เฮ้ยคนรักคนรัก
หวานน้อยมากเลยเจเจ
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคอันนี้คือเวลา feel เหมือนเราเวลาเจอศิลปินที่ชอบเดี๋ยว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 ตัวเกรงหนูก็
พี่เจปาเขาส่งงานหนักเหมือนกันนะไปงานเดียวก็คือ
หนูเป็นศิลปินลูก
challenge หลายหลายเพลง
แจแจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
challenge หลายเพลงเลยนะ
มันไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆไง
เออไม่ได้เจอกันบ่อย
โอ้ยเจ็บปาก
แจยิ้มเขินมากเลยอ่ะ
เขินจริง อันนี้จะมองใครก่อนดีวะเนี่ย จุด
ดีใจแท้แจแจ
พี่เจปาคือเท่มาก จองอุนน่ารัก
แต่พี่เขาตัวเท่านี้มาตลอดเลยเนาะพี่เจฟ้า
เขา signature โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ เขาออกวงใหม่นะเห็นยัง
เห็นแล้วสวยมาก
สวยดีนะ
เก่งกีเด็ดเก่งกีเด็ด
เฮ้ยบูซึงกวาทำผิด
เป่าเขินมากตัวเหลือสองเซน
น้องสาวจะต้องมีความสุข
น้องนั่งร้องไห้นะน้องบอก คนเกรง
아, 네, 맞아요. 저 열아홉. 네, 아, 이제 성인 됐어요. 됐어. 아, 그렇구나.
เคยเห็นกระดาษคนนั้นไหม
กาลัดคนนั้นก็คือปักสั่น กาลัดคนนั้นชื่อฮารุโตะนะ
กระดาษทุกคน
กาลัดทุกคน
เขาชอบ
ก็คือสองคนนี้เป็นตัวแทนวงมาทำ challenge
ใช่ใช่ เอ้ยไงที่ทำเพลงใหม่ของ
บูซอกซุน
บูซอกซุง
드디어
อยากให้แบบ
ว้ายหล่อมาก
อยากให้มินกิวแบบถ่ายคู่กับฮารุโตะ
지디에이. 우와.
โอ้ยน่ารัก
저희 응원봉이 꽤 많아 보이는데.
ไม่มีแบบคุยกับแบบ บี โอ เอยอะไรเอยหลังเวทีบ้างหรอ
มีแหละแต่คงไม่ได้ถ่าย
นาต้องนาตี้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่ซอกเขาบอกแล้วนะว่าแบบ ดีใจที่ถึงมีมาเยอะ ขอบคุณครับ
저희 는 초 심을 잃 지 않는 Treasure이기 때문에 항상 긴장이 됩니다.
ขอบคุณกับ
긴장 안 하는 척을 하는 거예요, 여러분. 세븐틴!
นี่กาลัดอีกคนนึง โอ้ยโอชิ อะไร
ชอบคาดแว่นนี้มากเลยนะ
ใช่
มึงต้องมาซื้อแว่นมาละ
สองคนนี้คือแบบงานนี้คือแบบหล่อ
감사 합니다.
อืม นั่นนะ
Treasure 메이커 여러분, 저희는 이제 무대를 보 시러
โอ้ย น่ารักจังเลยเนี่ย
갑니다.
ร้อนแหละน้องแบบ
เรา accessory แน่นมาก
อ c เซสซอรี่แน่นมาก แต่สำหรับเราอะวันนั้นก็คือแบบ ไม่เท่าไหร่นะ เย็นดีด้วย
ใช่สงสารน้อง
แต่น้องคือมีสปอตไลท์มีอะไรไงมันไฟมันแรงมันร้อนดูเสื้อดิ
ร้อนแหละ
Enjoy the show! 골든디스크 어워즈의 일정을 모두 잘 마무리하였습니다. 우리 팬분들 덕분에 상을 받게 되는데요.
นี่
진짜 팬분들 감사드립니다. 사랑해요. 감사합니다. 앞으로도 더욱더 좋은 콘텐츠 예!
เย้
감사합니다.
น่ารัก
ถอดเสื้อออกหมดเลยร้อนร้อน
ร้อน
멋있는 모습으로 돌아오도록 하겠습니다. 그럼 지금까지
ชุดแบบพี่ซอก็ safe สุด
ทำไม่ได้
ไปไม่ทัน <laughs> ไม่ออกจากไม่คิดจะไป
ไปไม่ทันก็คือ
ชุดเนี้ยน่ารักมากเลยชีอ่ะ
จริง
เหมือนแมว งง
เฮ้ยเจอกันอีกทีเอเชียทัวร์
เย่จบแล้ว คลิปสั้นมาก แปดนาทีเหมือนแปดวิ
จบแล้ว
อ่าเป็นความภูมิใจของทูเมไทยอย่างเรา
happy มากเพราะว่าเราอยู่ที่นั่นไง
ใช่ เราเป็น
เรามีความสุข
ส่วนเป็นเป็นจุดจุดเล็กๆ จุดหนึ่งในนั้น
จุดเล็กๆจุดหนึ่งที่กล้องก็ไม่
ใช่
pan ไปเลยด้วยเมื่อกี้
ไม่มี
<laughs> ไม่มีเราไม่มีเราอยู่ในนั้น
ไม่มีเลย เออดีใจที่น้องมาเมืองไทยแล้วก็ happy แต่ว่าส่วนใหญ่ Treasure มาไทยก็ happy ตลอดแหละ แล้วก็มีคลิปด้วยแบบ
ใช่ เพราะต้องบอกว่าประเทศไทยก็คือถือเมหนาแน่นมากๆนะ
ประชากรแน่นมาก
จริง
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ตอนจบอะคุกกี้วิดีโออะก็คือแบบถือเมย์ไปรอส่งเยอะมากนะก็คือเป็นคนที่แบบคิดว่าอาจจะออกจากคอนเสิร์ตตั้งแต่เทตั้งแต่ Treasure เอ้ยตั้งแต่
อืม เยอะจริง เกิดก่อน Treasure ขึ้นเสร็จแล้ว
Treasure แบบลงเวทีแสดงเสร็จก็แบบไปเลยแต่เราไม่ได้ไปเพราะว่า
แสดงเสร็จ อืมอืมใช่ ไปเลย ไปก็อยู่
อยู่อยู่จนจบ
จนจบไปดู Treasure แต่ว่าก็ชอบทุกวงก็คือจอยทุกวงแล้วก็สนุกมากเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่
จริง
production ดีที่สุดตั้งแต่แบบหลังหลังจากช่วงโควิดมา รู้สึกว่าเป็นอันเนี้ยดีสุดแหละ
อืม
ตั้งแต่ไปมานะ
เพราะไม่ใช่ทีมงานไทยจัดไหม
เขามาดูเราแบบจริง ๆ มันเหมือนแบบเขามาคุมเองอะเห็นมีคนคอยคุมตลอดเวลา
เออเขามาคุมเองอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบดีดีมาก
happy นะที่ได้เห็นแบบว่าเออน้องมาไทยก็แบบคือเขายังมีเวลาที่ให้น้องมาแบบไปเดินเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ไปเออใช่ อ่าจริง ๆที่ไทยอ่ะมันมีที่เที่ยวแล้วก็แบบที่ได้ทำคอนเทนต์เยอะอยากให้น้องมาแบบนานๆหลาย
อืม
ๆ วันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าต้องบอกว่าเพราะว่าช่วงที่น้องมา จี ดี เอ อ่ะเป็นช่วงที่แบบน้องทัวร์คอนญี่ปุ่นอยู่อ่ะอย่างหนาแน่นและแน่นขนาดขนาดขนาดอะ
แน่นมาก
แน่นมากอยากให้น้องได้เที่ยวบ้างคือมีเวลาให้น้องได้มากินข้าวกินส้มตำเล่นก็ดีอะไรเงี้ย
ใช่
happy
ได้ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Treasure ที เอ็ม ไอ นะ กับงาน Golden Disc Award เบื้องหลัง ซึ่งมันก็น่ารักมาก เพราะว่าเด็กๆก็ compete หลายอย่าง เราก็ compete เหมือนกันเอาจริงแบบว่าวงที่น้องชอบหรือศิลปินที่น้องชอบเราก็ชอบเหมือนกันเห็นที่เราศิลปินที่เราชอบสองวงอะมาเจอกันอะมันแบบมันกรี๊ดมาก
อืม
ก็สำหรับการ reaction วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ กดข้างล่าง แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีช่องทางให้ติดตามอีกสองช่องทางก็คือ Facebook กับ Twitter ซึ่งเราจะแนบลิงก์ไว้อยู่ตรงช่อง description ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย